ผู้หญิงดูแพง ผู้หญิงมีเสน่ห์ เขาจะมีสามข้อใหญ่ๆ คุณอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ไหม แล้วก็ดูแพงไหมคะ ถูกไหม ฟังแล้วก็มันมันก็ไม่ได้ยากนะ ผู้หญิงที่ดูแพง ผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์ก็คือผู้หญิงที่มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองเนี่ย แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ชัดเจน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่รักตัวเอง หนึ่งซื่อสัตย์ สองชัดเจน สามรักตัวเอง นะคะ ผู้หญิงที่รักตัวเองก็คือต้องดูแลผม ดูแลหน้า ดูแลผิว นะคะ ดูแลสุขภาพจิตใจ ดูแลสุขภาพร่างกาย ไม่เครียด ไม่โกรธ อะไรเงี้ย นี่คือผู้หญิงที่รักตัวเอง แล้วก็ผู้หญิงที่รักตัวเองเนี่ย คนไหนที่ไม่ใช่ ใส่หัวไป นะคะ คนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่เคยดูแลเรา คนที่ไม่ support เรา อะไรเงี้ยนะ คือคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ อันนี้ก็คือ ผู้หญิงที่รักตัวเองเนี่ย เขาจะไม่ยอมทน คือเขาเกิดมาเพื่อเลือก เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทน คนส่วนมากเกิดมาเพื่อทน จะเป็นอย่างแบบนั้น แล้วก็ผู้หญิง ผู้หญิงอีกบางส่วนนะฮะ เขาไม่รักตัวเอง เขาจะรักคนอื่น คือตัวเขาเนี่ย เขาจะไม่ คือเขาเรียกอะไร จะไม่เสียสละให้กับตัวเอง จะไม่กล้าปรนเปรอ จะไม่กล้าลงทุนกับตัวเอง เขากล้าลงทุนกับคนอื่น เอาใจคนอื่น เพื่อให้คนอื่นมารักเขา แบบนั้นเขาเรียกผู้หญิงของตาย ผู้หญิงที่ไม่รักตัวเอง แต่ผู้หญิงที่รักตัวเองเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ใครทำให้เขาเจ็บปวดแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วเรื่องของความซื่อสัตย์ อันนี้ที่ขับรถไปด้วยนะ เรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ย เขาจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง อะไรที่เขาชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ ถ้าเขาชอบเขาก็จะแสวงหา นะ เขาก็จะค้นหา เขาก็จะศึกษา เอ่อ เขาก็จะนำมาซึ่ง สิ่งที่เขาอยากจะได้ นะ แล้วก็ผู้หญิงที่ยืนหยัดด้วยตัวเอง ด้วยลำแข้งตัวเอง เขาจะไม่งอผู้ชาย จะไม่รออะไรเศษบุญส่วนบุญนะ เหมือนเปรตจากผู้ชายหรือจากใครทั้งสิ้น นี่คือผู้หญิงที่ดูแพง ดูมีเสน่ห์ คุณล่ะเป็นผู้หญิงประเภทไหน นะคะ เดี๋ยวก็เอาเต็มๆฉบับเต็มในที่สถานี เอานี้มาคร่าวๆ ขับรถไปไม่มีอะไรทำ <laughs> เลยก็ไม่มีอะไรทำ แล้วก็อย่าลาลา นี่สระผมอยู่นะคะ ผมมันยังเปียกอยู่ ก็เลยไม่รวบ เลยวันนี้ก็เลยปล่อยผมเนี่ย แต่ผมก็ยาวเยอะ นะก็เลยปล่อยให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง ในวันนี้แดดเปรี้ยงโอ้ยร้อน ขับรถมาเวลาสตาร์ทรถครั้งแรกแล้วเราเปิดแอร์นะเปิดแอร์รถคือก่อนที่เราจะเปิดแอร์รถเนี่ย สักห้านาทีเพราะว่าในรถเราเนี่ยมันอบอวลตลบมันคือบางคนเนี่ยสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์เลยคุณรู้ไหมอันตรายนะเพราะว่าในรถเราเนี่ยมันจะมีกลิ่นของน้ำมันนะคะ ความร้อนที่มันบรรจุอยู่ในรถเราเนี่ยเราก็สูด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 เข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะ เราก่อนเราจะสตาร์ทรถก็ไขกระจกลงนะสตาร์ทรถสักห้านาที แล้วค่อยปรนนิบัติด้วยเปิดความเย็นเปิดพัดลมอะไรในรถก็ว่าไป แต่บางคนนี่สตาร์ทปุ๊บเปิดแอร์ปั๊บนะดมเข้าไปคือรถตัวติคือรถตัวติเนี่ยรถของติเนี่ยนะเขาจะคือตัวตัวติจะเติมน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้านะ นะเป็นเพื่อเป็นการดูแลเครื่องรถยนต์จะไม่เติมหรอก E R E แก๊สโซมันไม่เอา เบนซินเก้าสิบห้าตลอดแพงช่างหัวมัน อะไรที่เป็นก็เรารักตัวเองไงเรารักรถเราด้วยเราเรารักสมบัติเราด้วยถูกไหมอะไรที่มันทำให้รถเราดูดีวิ่งชิว ไม่งอแงแล้วก็ดูดูแลเครื่องยนต์อย่างเงี้ยอันนี้กำลังจะถึงสารยาแล้ว เราก็จะให้เขาคือถ้าเรารักตัวเองเราก็จะรักสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเราที่เป็นของของเราด้วยไม่ว่าพ่อแม่ของเรา นะคะอะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงของเราถูกไหม <laughs> ประมาณนั้น โอ้ยเย็นใจเย็นกายแต่แดดร้อนมาก นะแดดวันนี้วันนี้ เป็นคิวที่จะเชือดคนฟังนะในการ เขาเรียกว่าชิงรางวัลนะ เพลงที่ให้ร้องก็คือศึกบางระจัน นะวันละเพลง วันละคน วันละเพลงพอรางวัลก็เก้าคน ว้าว มันมีทางมันมีหลุมอยู่อะ เส้นทางไหนที่เราชินเนี่ยเราก็จะหลบได้นะคะ เชื่อไหมว่าแยกรัชดาที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย <laughs> ไฟแดงรออยู่ ไม่ไม่เคยซีเรียสกับไฟแดงเพราะว่าไฟแดงคือไฟที่ติทำงาน ไฟเขียวก็คือไฟแห่งความสบายใจ เจอไฟแดงก็ทำงานสิคะ เขาล่มดีไหมอ่ะ มันแดดร้อนนะ มาเอาดีกว่า อยู่เลนนี้แหละที่มันโอ้ยร้อยกว่าร้อยแปดสิบเก้าเนี่ย ร้อยแปดสิบเก้าวิท่านผู้ชม อะไร กลัวอะไร วันนี้ติจะพูดหลายอย่างนะ เพราะว่าติใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการจัดรายการเนี่ยนะคะ ก็เรื่องแรกแหละก็คือผู้หญิงที่ มีเสน่ห์ผู้หญิงที่ดูแพง เรื่องที่สองก็คือ เริ่มชีวิตเราจากศูนย์นะสู่สิบล้านเริ่มยังไงคิดยังไง แล้วก็มีเรื่องของการดูแล นะกินยังไงให้ตัวเองไม่แก่เร็วเหมือนเหมือนคนเนี้ยเหมือนตีเนี่ย นะดูนี่โอเคนะคะ รู้สึกจะมี งานเข้า ขอดูงานตรวจตรวจงานนิดนึงเพราะวันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายนะคะโอเคแล้วไปเจอกันที่สถานีบ๊ายบาย